นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของบล็อกโคลี่ค่ะ งอกหลายเมล็ดมาก
สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ คลิปที่แล้วก็ได้เพาะเมล็ดบล็อกโคลี่ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มาวันนี้ก็จะมาย้ายต้นกล้าขนาดเล็กให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะย้ายต้นกล้านะคะ ขอทบทวนวิธีเพาะเมล็ดบล็อกโคลี่ให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้ง เพราะว่าครั้งที่แล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูวิธีการเพาะเมล็ดค่ะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ก็นำใบไม้มารองก้นกระถางก่อนค่ะ ดินที่ใช้เพาะนะคะ ดินผสมเองค่ะ ส่วนผสมก็ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ แล้วก็แกลบดำอีกหนึ่งส่วนค่ะ ก็ใส่ไปเลย ใส่ดินลงไป ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าอีกประมาณ สี่ห้า วัน ใบไม้ที่รองอยู่ที่ก้นกระถางก็จะยุบตัวลงค่ะเมล็ดบล็อกโคลี่นะคะ ซื้อมาทางออนไลน์ก็จะเพาะไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดนะคะใช้นิ้วจิ้มลงดินบนกระถางให้ลึกไม่เกินครึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็หยอดลงไปเลยหลุมละ สองสาม เมล็ดเพื่อสะดวกให้เมล็ดบล็อกโคลี่งอกเร็วๆ ก็ไม่ต้องกลบก็ได้ เวลาเรารดน้ำนะคะ ดินข้างหลุมก็จะพังลงมาถมเมล็ดบล็อกโคลี่นะเห็นไหมคะ จะถมเมล็ดบล็อกโคลี่บางๆ จะทำให้บล็อกโคลี่งอกเร็วยิ่งขึ้นค่ะ นำกระถางวางไว้ในร่มแล้วรดน้ำทุกวันรอจนกว่าบล็อกโคลี่จะงอกนะคะ นาขวัญเล่นซ่อนหากับยายเหรอลูกจ๊ะเอ๋
นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของบล็อกโคลี่ค่ะ งอกหลายเมล็ดมาก ใครดูจะมีกระถางปลูกไหม กระถางน่ะมีนะคะ ไม่มีก็ซื้อก็ได้ แต่ว่าที่วางกระถางนี่ลำบากมากนะคะ หาที่วางกระถางไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามวางแทรกนะคะ ยังไงก็จะวางให้ได้ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี้ปลูกบล็อกโคลี่จะงามอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ ถ้ามีใบแท้ งอกขึ้นมาแตกขึ้นมาสองใบนะคะ ก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรดน้ำไปก่อนนะคะ ให้ใบแท้เขาแตกขึ้นมาสองใบ แล้วต้นโตกว่านี้อีกนิดนะคะ จะย้ายลงกระถางแปดนิ้ว
ต้นกล้าบล็อกโคลี่โตเยอะแล้วนะคะ มีใบเลี้ยงสองใบแล้วก็มีใบแท้อยู่สามใบ พร้อมที่จะย้ายลงกระถางแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะย้ายลงกระถางหกนิ้วก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เนื่องจากว่ากระถางยังไม่ว่าง ก็ต้องรอทยอยกระถางจะมีต้นผัก ชนิดอื่นเก็บกินเราก็ทยอยปลูกนะคะ จะย้ายลงกระถางหกนิ้วก่อนแล้วค่อย โตสักหน่อยก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดินเตรียมกระถางก่อนนะคะ การเตรียมดินเตรียมกระถางก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน หรือถ้ามีกาบมะพร้าวก็ใส่กาบมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แกลบดำครึ่งส่วนค่ะ ก็จะย้ายลงกระถางหลายขนาดค่ะ มีห้านิ้วบ้าง หกนิ้วบ้าง เจ็ดนิ้วบ้าง ถ้ากระถาง ห้าหก นิ้วเนี่ย ถ้าเราย้ายลงไปแล้วในอนาคตถ้ามีกระถางแปดนิ้ว เราก็จะย้ายต้นกล้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้รากเดินลงกระถางแปดนิ้วถือว่าเป็นกระถางใหญ่ค่ะ
ก็ปลูกไปตั้งหลายกระถางแล้ว ลืมกดหน้ากล้องค่ะ เนี่ย ปลูกลงทั้งกระถาง แปดนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้ว กระถางห้านิ้ว กระถางสี่นิ้ว แล้วก็ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ กระถางใส่เฉาก๊วยมา ลืมกดหน้ากล้อง เดี๋ยวจะกดหน้ากล้องแล้ว ดูวิธีย้ายต้นกล้านะคะ อันนี้ ก็จะเป็น กระถางเดิมที่เพาะต้นกล้านะคะ เนี่ย อันนี้ก็ควักขึ้นมาแล้วก็ฝังลง ย้ายต้นกล้าลงกระถางเดิมนะคะ รอเขาโตแล้วค่อยลงกระถางแปดนิ้ว ช่วงนี้กระถางและดินยังไม่พอค่ะ วิธีควักบรอกโคลีขึ้นนะคะ ควักให้ตุ้มดินขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ตุ้มตุ้มดินขึ้นมาด้วย แล้วเวลาปลูกนะคะ เวลาปลูกเราก็ควักดินที่เราเตรียมไว้เนี่ย ให้เป็นหลุม แล้วก็ฝังลงไปแบบนี้ เวลาฝังลงนี้นะคะ ให้ดินเนี่ย ดินในกระถางนะคะ จดกับ ใบเลี้ยงของบล็อกโคลี่ค่ะ นี่คือใบเลี้ยงนะคะ แล้วก็นี่คือใบแท้สองใบนี้ สองใบนี้คือใบเลี้ยงให้จดกันเลยนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ช่วงที่เราย้ายต้นกล้าใหม่ๆเนี่ย ก็นำกระถางไปวางไว้ในร่มสัก สี่ห้า วันแล้วค่อยนำออกตากแดดจัดเต็มที่ค่ะ ย้ายต้นกล้าบล็อกโคลี่เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ย้ายลงกระถางหลายขนาดเลย ก็ค่ำพอดีค่ะ แสงก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่เห็นไหมคะ ก็ นำกระถางบล็อกโคลี่ตั้งไว้ในร่มก่อนสัก สี่ห้า วันนะคะ หรือว่าร่มลำไรก็ได้นะคะ มีแสงแดดนิดหน่อยก็พอได้ แล้วพอครบ สี่ห้า วันแล้วค่อยนำ ออกตากแดดจัดเต็มที่ค่ะ ปลูกไว้หลายที่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ปลูกไว้กับต้นพริกค่ะ เดี๋ยวค่อยเด็ดใบพริกออกนะคะ แล้วก็ พริกกระถางนี้ก็คงต้องนำออกไปสู่แดดจัดพร้อมกับบล็อกโคลี่ พริกทนได้ค่ะ พริกอยู่บริเวณแสงแดดลำไรก็ได้ หรือว่าอยู่บริเวณกลางแจ้งก็ได้ พริกนี่ได้สองอย่างนะคะ นี่บล็อกโคลี่เขาชอบแดดจัดนะคะ เนี่ยสวยไหมคะ นี่ก็ปลูกไว้กับ watercress นะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่น นี่คือบล็อกโคลี่ นี่คือผักเป็ดญี่ปุ่น ต้องระวังผักเป็ดญี่ปุ่นไม่ให้คลุมบล็อกโคลี่นะคะ ต้องให้บล็อกโคลี่โตก่อน อันนี้ก็ปลูกไว้กับกระถางพริกเช่นกันค่ะ เนี่ย พริกก็กำลังจะออกดอกนะคะ นี่ก็จะปลูกบล็อกโคลี่ นี่บล็อกโคลี่นะคะ ปลูกไว้กับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ กระถางไม่มีเนาะ ก็ปลูกไว้ผสมกันไปนะคะ ก็ เราก็ค่อยดูแลค่อยดูว่าตัวไหนจะใหญ่ก่อนกันนะคะ จะโตก่อนกันค่ะ
บรอกโคลี่เป็นผักที่ชอบให้รดน้ำเยอะๆนะคะ เวลารดน้ำนี่รดน้ำเยอะๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้ สองสัปดาห์ต่อครั้ง ช่วงที่ใส่เราก็พรวนดินลงไปด้วย แล้วก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าลิตรนะคะ น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ ทำให้ผักเรางาม เพราะว่ามีธาตุอาหารครบถ้วนค่ะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าลิตร แล้วรดทุกๆ สามวัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินนะคะ ทำให้บรอกโคลีดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย และทำให้บรอกโคลีโตเร็วเป็นสามเท่าแล้วลำต้นแข็งแรงด้วยค่ะ สำหรับการย้ายบล็อกโคลี่ที่อยู่ในกระถาง สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว ลงกระถาง แปด นิ้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าให้บล็อกโคลี่เจริญเติบโตก่อน แม่มะลิซ้อนจะมาย้ายลงกระถาง แปด นิ้วให้ดูอีกครั้งนะคะ ก็ได้ไปซื้อกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าวมาอย่างละห้าถุงค่ะ เพื่อนำมาผสมดินไว้ปลูกผัก จะทำให้ดินร่วนซุยดีมากเลยนะคะ ซื้อมาแล้วก็นำไปวางไว้ที่ใต้ต้นกล้วย แล้วก็ค่อยๆทยอยนำออกมาใช้ครั้งละถุงสองถุงค่ะ กาบมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเราซื้อมาแล้วเราอย่าเพิ่งนำไปใช้เลยนะคะ ต้องเอามาแช่น้ำล้างสารเทนนินออกก่อน ค่อยนำมาใช้ แช่น้ำประมาณ สองสาม คืน แล้วก็เทน้ำทิ้งถึงจะนำมาใช้ได้ เพราะว่ากาบมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวจะมีสารเทนนิน ทำให้ผักชะงักการเจริญเติบโตค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะนำกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าวมาใส่ภาชนะนะคะ แล้วแต่ว่าภาชนะไหนจะว่างเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะใส่กระถางที่ไม่มีรูค่ะ อันนี้จะใส่คูถังน้อย ไม่มีรูเช่นกัน เพื่อที่จะได้ขังน้ำที่เราแช่ได้นะคะ แช่ประมาณ สองสาม คืน เราเทน้ำใส่ให้ท่วมเลยค่ะ แล้วก็แช่ไว้ พอหลังจากแช่ เราก็ค่อยไปครบสามคืนก่อนนะคะ ค่อยนำกาบมะพร้าวสับเนี่ยไปเทน้ำออก แล้วก็ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็นำมาใช้ได้เลย ทั้งกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ทั้งขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็หาภาชนะคลุมไว้ แล้วพอเราแช่ครบ สองสาม คืนแล้ว เราก็เทน้ำออก แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ เราก็นำไปผสมดินใช้ในการปลูกผักได้นะคะ นี่จะเป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำ แล้วก็ล้างน้ำออกแล้ว ผึ่งให้แห้งแล้ว พร้อมใช้แล้วค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ที่ล้างน้ำแช่น้ำ แล้วก็เทน้ำออกพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกลบค่ะ แกลบนี้แม่มะลิซ้อนก็จะหมักก่อนนะคะ หมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็หากะละมังคลุมไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเทไว้ในคอกนะคะ แกลบเนี่ยเทไว้ในคอกใต้ต้นกล้วยนะคะ ก็จะใช้บริเวณต้นกล้วยเนี่ยหมักแกลบให้เก่าอีกครั้งหนึ่งหมักประมาณสองเดือนค่ะ โดยใช้ กระสอบปุ๋ยมาคลุมไว้ เดี๋ยวน้องหมาน้องแมวจะมาคุ้ยนะคะ เนี่ย แกลบตัวนี้พร้อมใช้แล้วครบสองเดือนแล้วค่ะ ก็จะพรมน้ำอยู่เรื่อยๆให้ชุ่มนะคะ ให้ชื้นแล้วข้างล่างจะเป็นดินค่ะ แล้วใต้ต้นกล้วยเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ท้องถิ่นมาช่วยย่อยสลายแกลบอีกทีหนึ่ง บริเวณนี้นะคะจะดีมากเลย เพราะว่ามีจุลินทรีย์ท้องถิ่นแกลบที่นำไปใช้ก็จะเป็นแกลบคุณภาพนะคะ เนี่ยหมักซะจนแกลบเปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็จะมีหมักใบไม้กิ่งไม้เล็กๆข้างๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใต้ต้นกล้วย ใบไม้แห้งในอนาคตจะย่อยสลายนะคะ เป็นดินอย่างดีเลย เป็นดินที่นำไปปลูกผักโดยเฉพาะนำไปใช้เป็นดินพิสมอสนะคะ มาร่อนเอาดินใต้ใบไม้นี่แหละค่ะ ไปปลูกผักดีมาก เพราะว่าจะมีจุลินทรีย์ท้องถิ่นคอยย่อยสลายใบไม้ แล้วก็มีประโยชน์ต่อผักผลไม้ของเราค่ะ
เราก็นำดินจากบริเวณใต้ต้นกล้วยใต้ใบไม้แห้งเนี่ยนะคะ เขาจะย่อยสลายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็นำไปผสมกับดินเก่าที่ในกระถางที่เราคว่ำตากแดดแล้วนะคะ มาผสมกัน โอ้โห ก็จะเป็นแบบดินที่เราผสมชั้นเลิศ ใช้ปลูกผักจะงามมากเลยนะคะ เอาดินใต้ต้นกล้วยไปผสมดินเก่า แล้วก็ไปผสมขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวผสมแกลบเนี่ย ปลูกผักแล้วเลิศเลยค่ะ งามมากๆเลยค่ะ
ก็ทราบวิธีการเพาะเมล็ดบรอกโคลีย้ายต้นกล้าบรอกโคลีวิธีการล้างกาบมะพร้าวสับ วิธีการล้างขุยมะพร้าว แล้วก็วิธีการหมักแกลบแล้วนะคะ สุดท้ายนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็จะมีกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมาย เช่นต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้านต้นผักเบ็ดญี่ปุ่นหน่อกุ้ยช่ายโบราณ แล้วก็เมล็ดผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยค่ะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ